3 สิ่งนะครับที่ห้ามทำกับคนที่เคยรักนะครับใครนะครับที่มีปัญหาความสัมพันธ์กับคนรักที่อยู่กันมานานนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ความสัมพันธ์ไม่สามารถไปต่อได้นะครับถ้าเกิดเราสังเกตดีๆก็คือบางคนเนี่ยเวลามีปัญหาแล้วเลิกกันไปแล้วเนี่ยแล้วเราเนี่ยบางทีก็ทำบางอย่างที่ไม่ถูกต้องครับบางทีมันอาจจะได้แค่ความสะใจหรือระบายอารมณ์หรือบางอย่างครับแต่ทำแล้วจะมีผลเสียมากกว่าผลดีนะครับจะมีอะไรบ้างมาดูกันครับข้อที่1นะครับก็คือเราจะไม่ไปพูดนะครับอะไรที่เป็นลบๆแง่ไม่ดีนะครับของคนรักเก่าเรานะครับเพราะว่าเวลาเราไปพูดเนี่ยมันเหมือนกับเราเอาความลับของคนคนหนึ่งนะมาขายซึ่งแน่นอนเวลาคบกันหรือรักกันเนี่ยทุกคนมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับสมมติว่าเราไปแฉด้านไม่ดีของเขาเนี่ยแล้ววันหนึ่งคนมาฟังเขารู้ข้อแรกคือเราไปทำลายชีวิตเขาเพราะว่าเราต้องปล่อยให้เขาเนี่ยสามารถไปมีอนาคตที่ดีของตัวเองได้นะครับ2เนี่ยสิ่งที่จะเกิดคือเขาก็จะเล่าแง่ลบของเรานะซึ่งบางทีมันก็จริงบ้างไม่จริงบ้างครับเพราะว่าทุกคนก็มองว่าตัวเองดีนะครับแต่พอเราไปเล่าแง่ลบเขาเขาก็จะมาเล่าแง่ลบเราเพราะนั้นมันก็กลายเป็นว่าต่างคนต่างเสียนะครับเพราะนั้นเวลาเราพูดในสิ่งที่แง่ลบของคนอื่นโดยที่เลิกกันแล้วเนี่ยข้อแรกคือเขาไม่สามารถไปอธิบายกับใครได้ซึ่งมันเป็นการกล่าวหานะครับข้อ2คือเวลาเราโดนกลับเราก็จะไม่ชอบครับเพราะนั้นอะไรที่เราไม่ชอบเราก็อย่าทำนะครับถ้าเกิดอยู่ดีๆเขามาพูดเรื่องราวต่างๆบางทีเรื่องบนเตียงหรือเรื่องเงินทองซึ่งคนรักนะครับถ้ามันจบไปแล้วก็คือจบไปเลยนะครับเราก็ไม่ต้องไปพูดอะไรครับถ้าใครมาถามก็ให้พูดเรื่องดีๆความทรงจำดีๆนะครับเวลาเราพูดเรื่องดีๆหรือความทรงจำดีๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือในอนาคตเนี่ยเวลาใครมาดูเราเขาจะรู้สึกว่าทัศนคติเราเป็นเชิงบวกนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่เราจะสามารถมีรักครั้งใหม่ได้ง่ายกว่าครับแต่ถ้าเรายังพูดแง่ลบเนี่ยนั่นหมายความว่าเรายังมีความเจ็บแค้นเรายังไม่ให้อภัยเรายังทุกข์ใจและความทุกข์ตรงนี้ถ้าเราไปมีรักครั้งใหม่เราก็จะมีรักที่ไม่ดีเหมือนเดิมครับเพราะว่าเราจะเอาภาพสะท้อนที่เรายังไม่ให้อภัยเขาเนี่ยไปสู่เขาแล้วก็สุดท้ายก็นำมาสู่ปัญหาความสัมพันธ์ครั้งต่อไปนะครับซึ่งสามารถแก้ไขได้โดยใช้การโคชชิ่งปลดล็อกจึงทำให้เราไปทำความเข้าใจเรื่องร้ายๆที่เขาเคยทำจริงๆแล้วทุกอย่างมันไม่มีใครตั้งใจไม่ดีนะครับมีแต่คนที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะครับข้อ2ครับคือการไปกล่าวโทษนะครับผลลัพธ์ในชีวิตปัจจุบันว่าเป็นสาเหตุของเขาครับซึ่งการไปกล่าวโทษเนี่ยมันหมายความว่าเราไม่ได้รับผิดชอบชีวิตของเราเลยบางคนไปกล่าวโทษว่าฉันเป็นหนี้เพราะเธอบางคนไปกล่าวโทษว่าที่ฉันไม่สามารถไปได้เพราะเธอฉันไม่มีความสุขเพราะเธอซึ่งการที่เราไปกล่าวโทษเนี่ยให้เรารู้เลยว่าต่อให้เรามีคนรักต่อให้เราอยู่กับใครก็ตามให้เรารู้ว่าในขณะที่เราคบกันเราก็ต้องเป็นคนที่ควบคุมผลลัพธ์ในชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าผลลัพธ์ในชีวิตเราไม่ดีและเราไปกล่าวโทษนั่นหมายความว่าเรากำลังโยนอำนาจของเราเนี่ยไปให้อีกฝ่ายหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราไปกล่าวโทษเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็คือว่า1เราจะหมดเรี่ยวแรงเราจะไม่มีพลังในการทำเป้าหมายครั้งต่อไปเพราะว่าการกล่าวโทษก็เหมือนกับเราผูกติดตัวเขาอะซึ่งเป็นตัวตนในอดีตของเขาอะเหมือนผูกเป็นถังขยะแล้วก็พอเราจะไปข้างหน้าเราก็ไปไม่ได้ข้อ2คือเวลาเรากล่าวโทษเนี่ยมันจะทำให้เราไม่สามารถมองเห็นอนาคตของตัวเองได้เราจะมองเห็นแต่อดีตที่เราเจ็บปวดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เรายังกล่าวโทษอีกฝ่ายนั่นหมายความว่าเรายังไม่ ทำเพื่อตัวเองยังไม่รักตัวเองมากพอยังไม่เคารพตัวเองแล้วก็ยังไม่ควบคุมชีวิตตัวเอง 100% เรายังปล่อยให้คนอื่นมาควบคุมชีวิตตัวเองแล้วโดยเฉพาะถ้าเราเป็นผู้ชายยิ่งแล้วใหญ่เลยเขาก็จะมองว่าโอ้โหคุณแบบไม่แมนไม่สุภาพบุรุษเลยหรือถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงคุณไปกล่าวโทษสามีเก่าแล้วถ้าเกิดผู้ชายคนใหม่ที่กำลังจะมาคบกับคุณได้ยินเขาก็รู้สึกไม่โอเคเพราะว่าไม่มีใครหรอกครับที่จะชอบให้คนมากล่าวโทษเรานะครับโดยเฉพาะคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเวลาเขาฟังคนที่กล่าวโทษเขาก็จะไม่ชอบเพราะนั้นเวลาเราไปกล่าวโทษให้คนอื่นได้ยินนะครับเขาก็จะรู้สึกว่าอะไรของคุณคุณบ้าไปแล้วหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดคนที่กล่าวโทษและเขาชอบเรานั่นหมายความว่าเขาก็เป็นประเภทเดียวกันมีแนวโน้มว่าเรากับเขาก็จะเหมือนกับว่าไม่เติบโตก็คืออยู่แบบ loser อยู่กันแบบคนที่ไม่มีอนาคตนะครับเพราะนั้นทำได้ครับรับผิดชอบชีวิตตัวเองครับตั้งแต่เกิดจนถึงตอนนี้ว่าคุณเป็นผู้ควบคุมแล้วคุณก็จะมีพลังแล้วก็มีสมองแล้วก็มีปัญญาในการพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีที่สุดคำถามที่ดีที่สุดก็คือว่าแล้วตอนนี้ฉันต้องการอะไรในอดีตมันให้บทเรียนหรือเรียนรู้อะไรนั่นจะทำให้เราเติบโตไปข้างหน้าได้นะข้อที่3คือการไปทวงบุญคุณนะครับกับสิ่งที่เราเคยทำว่าเนี่ยฉันเคยทำดีเธอไม่เห็นบุญคุณเห็นคุณค่าฉันเหรอคือเวลาเราไปทำแบบเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือกลายเป็นว่าไอ้ความดีที่เราทำเนี่ยมันจะถูก cancel เหลือศูนย์เลยนะครับเพราะนั้นการที่เราไปทวงบุญคุณน่ะมันเหมือนกับว่าเราเคยบริจาคเงินไปให้ขอทานน่ะแล้ววันหนึ่งอ่ะเราจะไปขอเงินกับขอทานคืนมาซึ่งการทำแบบเนี้ยมันเป็นการทำให้เราเหมือนกับว่าไม่เป็นสุภาพบุรุษหรือไม่เป็นผู้ให้ที่แท้จริงครับเพราะนั้นอะไรที่เราทำให้ใครคนใดคนหนึ่งนั่นหมายความว่าเรากำลังแลกบางสิ่งณเวลาใดเวลาหนึ่งจบเรียบร้อยแล้วการไปล้ำเลิกบุญคุณนั่นหมายความว่าเรากำลังต้องการการยอมรับที่เราไม่เคยยอมรับตัวเองเลยที่ผ่านมาทั้งหมดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เราให้เนี่ยมันมาจากเขาทำบางอย่างให้เรารู้สึกดีเราถึงไปให้มันคือการแลกเปลี่ยนและมันจบณอดีตแล้วแต่ในวันหนึ่งวันที่เลิกลากันแล้วแล้วเราไปเที่ยวทวงบุญคุณว่าเนี่ยที่เธอมาถึงจุดนี้ได้เพราะฉันที่เธอได้ดิบได้ดีมากเพราะฉันสิ่งที่เกิดขึ้นคือการไปทำอย่างเงี้ยมันก็คือการทำให้เขาเนี่ยยิ่งรู้สึกเกลียดคุณมากยิ่งขึ้นเพราะนั้นสิ่งที่เราทำได้ครับอะไรที่เราทำดีไปแล้วเราได้ผลบุญไปแล้วเราได้ความสุขไปแล้วเราได้ความทรงจำที่ดีไปแล้วมันก็จบไปแล้วเพราะนั้นถ้าเราทำดีกับเขาและเราไม่มานั่งทวงบุญคุณความทรงจำดีๆก็ยังอยู่ในวันหนึ่งเราอาจจะยังเป็นเพื่อนที่ดีได้เป็น partner ที่ดีได้เป็นพ่อแม่ที่ดีได้แต่วันที่เราไปทวงบุญคุณความทรงจำดีๆตอนนั้นมันจะถูกลบเลือนไปและกลายเป็นว่าจะจำแต่เรื่องไม่ดีต่อกันและสุดท้ายเรากับเขาจะไม่สามารถไปต่อในความสัมพันธ์ที่ปกติได้เป็นเพื่อนกันได้เป็นพ่อแม่กันได้หรืออะไรก็ตามนะครับเพราะนั้นใครที่ทำ3อย่างนี้ให้รู้ว่าทำไปมันไม่มีประโยชน์ครับมันเป็นการลดคุณค่าในตัวเองมันแสดงออกว่าเราเป็น loser แสดงออกว่าเรามี self-esteem ที่ต่ำนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าเราอ่ะยังไม่ให้อภัยเขาเรายังรู้สึกว่าเขาทำร้ายเราและจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ไม่สามารถไปมีอนาคตที่สดใสได้ไม่สามารถไปมีรักครั้งใหม่ได้นะครับใคร นะครับที่อยาก move on จากรักครั้งเก่าไปสู่รักครั้งใหม่นะครับก็สามารถใช้การ coaching ปลดล็อกเพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถไปในจุดใหม่ได้ครับมีคนคนหนึ่งนะครับที่เขามาโค้ชกับผมครับคือเขามีปัญหากับสามีตัวเองแล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือเขารู้สึกไม่ให้อภัยเขารู้สึกว่าโดนสามีหลอกเขารู้สึกว่าสามีไม่เคยรับปากเขาเขารู้สึกว่าทำไมเขาต้องมาทำร้ายกันนี่ทำไมต้องหลอกเคยรับปากจะให้ไม่ให้สุดท้ายคือเขาก็ทุกข์เองแล้วก็สุดท้ายก็เขาก็ไม่มีความสุขแล้วก็ไม่มีใครที่จะเข้ามาในความพันธ์ครั้งใหม่เขาแต่วินาทีที่เขามา coaching แล้วก็ผมให้มองว่าในอดีตเนี่ยให้เรารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น 100% ให้เรามองว่าไม่มีใครทำร้ายใครมันคือการแลกเปลี่ยนที่คู่ควรและเหมาะสมได้ในวันหนึ่งนะครับที่เขาสามารถให้อภัยคนรักเก่าได้อย่าง 100% แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าขอบคุณประสบการณ์ที่ทำกันมานะครับคือไม่มีใครทำร้ายใครมันมีแต่ว่าเรากำลังรับประสบการณ์ยังไงสุดท้ายเราก็จะรู้ว่าคนคนนั้นไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีแต่เขาแค่ไม่เหมาะกับเราแล้วก็พอเราได้เรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่นานครับก็จะมีคนรักใหม่เข้ามาหาเขาแล้วก็เป็นคนรักที่ดีตามสเปคทุกอย่างและทำให้เขารู้สึกว่ามีความสุขที่ได้ปลดปล่อยคนรักเก่าได้นะครับหลายคนนะครับที่ไม่สามารถ move on ได้เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะยังไม่ให้อภัยคนรักเก่าคุณยังรู้สึกเป็นเหยื่อคุณยังรู้สึกว่าเขาทำร้ายนะครับแล้วก็ทำให้เราไม่สามารถมีชีวิตที่ดีไปข้างหน้าได้ครับใครสนใจก็สามารถพิมพ์คำว่า PC นะครับเพื่อนัด coaching เพื่อทำให้เราปลดปล่อยรักครั้งเก่านะครับแล้วนำไปสู่อนาคตของรักครั้งใหม่ได้นะครับขอให้ทุกคนนะครับมีรักที่ดีแล้วก็มีความสุขนะครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ